สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของข่าวแรกนะครับทางด้านขององคมนตรีได้มีการเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตากด้านนายพรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โรงเรียนบ้านน้ำหอมตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากรวมจำนวนห้าร้อยห้าสิบเอ็ดชุด พร้อมด้วยเสื้อกันหนาวนะครับเจ็ดร้อยแปดตัวไปมอบให้แก่เด็กในพื้นที่โครงการจำนวนสองโครงการครับคุณผู้ฟังซึ่งโครงการที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยในพื้นที่ป่านะครับอยู่ในอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากและอีกหนึ่งโครงการนะครับนั่นก็คือสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งราษฎรและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากนั้นนะครับทางด้านขององคมนตรีและคณะนะครับได้ติดตามการดำเนินโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงได้รับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ฟื้นผืนป่าแม่ตื่นนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดรอยต่อกับผืนป่าอมก๋อย ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและเป็นรูปธรรม ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่อนุรักษ์ให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองบนพื้นฐานของการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้องและพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อให้คนและราษฎรเนี่ยสามารถอยู่กับป่าได้อย่างกลมกลืนปัจจุบันนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของผลสัมฤทธิ์หลังจากที่ได้มีการฟื้นฟูผืนป่านะครับก็จะได้มีด้านของการพัฒนารักษาป่าไม้มีการป้องกันและการกระทำความผิดด้านป่าไม้โดยจัดทีมนะครับลาดตระเวนครอบคลุมนะครับพื้นที่กว่าห้าร้อยหกสิบสองไร่การบุกรุกพื้นที่ป่าก็มีการลดลงรวมไปถึงนะครับการเกิดไฟป่าก็ลดลงเช่นเดียวกันในส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับนั่นก็คือด้านการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างปลูกป่าทั่วไปปลูกป่าหวายรวมไปถึงนะครับการจัดทำฝายชะลอน้ำแบบต่างๆเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำลำธารรวมทั้งหมดนะครับกว่า สี่พันแปดร้อยหกสิบห้า ไร่ทำให้สภาพผืนป่าต้นน้ำลำธารได้รับการฟื้นฟูให้กลับมามีความสมบูรณ์แบบเดิมอีกครั้ง นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังยังสามารถสร้างจิตสำนึกนะครับและกระตุ้นให้ราษฎรในพื้นที่รักษาและก็หวงแหนทรัพยากรท้องถิ่นปลูกฝังให้เยาวชนอยู่ด้วยกันให้ความรู้และสร้างการตระหนักถึงนะครับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าผ่านกิจกรรมครูป่าไม้มีนักเรียนนักศึกษานะครับผ่านกิจกรรมตรงนี้กว่า สามพันเจ็ดร้อย คนและในส่วนอีกหนึ่งด้านนะครับด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการใช้ชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์ต่อที่ดินและการปลูกพืชเชิงเดี่ยวได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกพืชแบบเชิงผสมผสานรวมทั้งนะครับมีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นเช่นกลุ่มผู้ปลูกบุกไข่สร้างรายได้ให้ราษฎรกว่า สามแสนห้าหมื่น บาทต่อปี อีกหนึ่งกลุ่มนะครับนั่นก็คือกลุ่มปลูกกาแฟอินทรีย์ภายใต้ผืนป่าโดยได้รับรางวัล ห้า ประเภทนะครับนั่นก็คือ Honey Process และการประกวดกาแฟพิเศษรายการ Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบ สร้างรายได้กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี กลุ่มผู้ปลูกไผ่และแปรรูปหน่อไผ่นอกจากนี้นะครับการส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมืองและไก่ไข่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวนเจ็ดหมู่บ้านรวมร้อยรายสามารถเพิ่มแหล่งโปรตีนและลดค่าใช้จ่ายให้แก่ราษฎรในพื้นที่ทั้งนี้นะครับการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนโดยการสนับสนุนปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ราษฎรพร้อมกันนี้นะครับองคมนตรีและคณะได้พบปะพูดคุยกับราษฎรในพื้นที่และปลูกต้นไม้เพื่อสร้างร่มเงาให้แก่พื้นที่แห่งนี้ต่อไปนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับจะพูดคุยในส่วนของกรมส่งเสริมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับที่ได้มีการมาจับมือนะครับในส่วนของมูลนิธิซิตี้คีนันผนึกกำลังภาคีติดปีกเยาวชนขาดโอกาสสร้างความพร้อมด้านธุรกิจออนไลน์เข้าสู่ตลาดแรงงาน ทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นครับคุณผู้ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยได้มีการมอบหมายให้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานผนึกกำลังกับมูลนิธิซิตี้คีนันติดปีกนะครับเยาวชนขาดโอกาสและเป็นการเตรียมความพร้อมด้านธุรกิจก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานต่อไป ทางด้านของอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้รับมอบหมายนะครับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งก็ได้เป็นการผนึกกำลังจากภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากมายนะครับอย่างเช่นในส่วนของรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่เป็นประธานในการกล่าวเปิดการสัมมนาโครงการในการเตรียมความพร้อมให้แก่เยาวชนเพื่อก้าวสู่ตลาดแรงงานในภาคบริการในรูปแบบของการเสวนานะครับอยู่ระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานมูลนิธิซิตี้ และมูลนิธิคีนันแห่งเอเชีย เพื่อเป็นการร่วมปั้นนะครับโครงการเตรียมความพร้อมแก่เยาวชน เพื่อก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน เน้นเป็นการพัฒนาครับคุณผู้ฟังเพิ่มทักษะทางด้านออนไลน์ให้แก่เยาวชนที่ขาดทุนทรัพย์เพื่อเป็นการสร้างแรงงานฝีมือในอนาคต โดยการจัดเสวนาครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะสู้งานสร้างเยาวชน เพื่อเป็นการหาช่องทางนะครับและเป็นการหาทางออกให้กับการจ้างงาน และเป็นการเพิ่มทักษะให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งในครั้งนี้นะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญมากมายนะครับได้มาร่วมเสวนาและก็เป็นการให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆอีกมากมาย ทางด้านของนายเฉลิมพงศ์บุตรรอดนะครับรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้มีการพูดถึงนโยบายของทางภาครัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับที่จะมีการมุ่งเน้นในส่วนของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนำประเทศไทยไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนครับคุณผู้ฟังและเป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับของคนทุกระดับในสังคม ซึ่งก็ได้มีการมอบหมายให้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยภายใต้การนำของนายสุชาติชมกลิ่นที่ได้มีการกำกับดูแลในส่วนของตรงนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองนะครับก็ได้มีการเล็งเห็นในส่วนของศิลปศาสตร์ ในส่วนของการเป็นผู้นำชั้นนำในเรื่องของการบริหารการจัดการและเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์โดยมีการร่วมพัฒนาแรงงานทางด้านตลาดออนไลน์และแนวคิดพื้นฐานการเป็นผู้ประกอบการและให้ความรู้ทางด้านการเงินตลอดจนนะครับถึงระยะเวลาสิ้นสุดโครงการในปีที่สองจึงได้ร่วมกันในการจัดงานเสวนาดังกล่าวเพิ่มขึ้นอีกครั้งนี้โดยเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนสำคัญนะครับคุณผู้ฟังที่ทางกระทรวงแรงงานและก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้ความสำคัญเป็นอย่างมากและตระหนักดีถึงความท้าทายที่คนกลุ่มนี้นะครับต้องเผชิญในแต่ละปีนะครับคุณผู้ฟังประเทศไทยเองเนี่ยมีจำนวนนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากการจบการศึกษาภาคบังคับถึงประมาณปีละนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังซึ่งนักเรียนเหล่านี้นะครับได้เข้าสู่ระบบตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือหากไม่มีการบูรณาการหรือว่าการช่วยเหลือเพิ่มทักษะในด้านของอาชีพให้อย่างเหมาะสมตามความต้องการของตลาดแรงงานหรือมีแนวโน้มการประกอบอาชีพของยุคสมัยก็จะช่วยให้นักเรียนดังกล่าวเนี่ยได้พัฒนาเป็นฝีมือแรงงานต่อไปซึ่งจะทำให้มีรายได้มีค่าจ้างค่อนข้างสูงขึ้นครับคุณผู้ฟังและสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนกลุ่มนี้หรือว่าคนกลุ่มรุ่นใหม่ได้โดยจุดประสงค์ที่มีนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยการสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับคนยุคปัจจุบันโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีนะครับยึดแนวทางในการบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนภาควิชาการและภาคประชาสังคมเนื่องจากนะครับพัฒนาและเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนไม่สามารถดำเนินได้เสร็จลุล่วงโดยราชการเพียงฝ่ายเดียวครับคุณผู้ฟังจึงต้องอาศัยความร่วมมือและสนับสนุนจากทุกภาคส่วนให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดนะครับ ในส่วนปัจจุบันเองนะครับ การเรียนหรือว่าการมีความรู้ทางด้านการพัฒนาอาชีพเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะต้องให้ความสำคัญแก่เด็กๆ แล้วก็ความสำคัญแก่คนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีการวางเป้าหมาย หรือว่าการให้ความรู้เรื่องพัฒนาฝีมือแรงงานสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญหลักในการที่จะพัฒนาประเทศ พัฒนาศักยภาพต่างๆ ด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้ตลาดแรงงานไทยเนี่ยได้มีเงินที่เยอะขึ้น และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดูแลครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับที่ทางด้านของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพูดถึงในส่วนของการเปิดระบบ Digital Service ให้กับหน่วยงานภาครัฐและข้อมูลนิติบุคคลผ่านออนไลน์ง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว ลดการเดินทางนะครับ แล้วก็เป็นการตอบโจทย์ยุค New Normal ด้วยนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายทศพล ทังสุบุตรนะครับ อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ เปิดเผยนะครับว่าระบบการบริการข้อมูลแบบอิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบันครับคุณผู้ฟัง ซึ่งหลายๆที่เนี่ยก็ได้มีการใช้มาเป็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนทำงาน แล้วก็ผู้มาใช้บริการ อย่างเช่นของทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองนะครับ ก็ได้มีการเปิดระบบดังกล่าว ซึ่งเป็นระบบงานแบบใหม่ล่าสุดที่ทางกรมเนี่ยได้เปิดให้บริการแก่หน่วยงานทางภาครัฐ ในการมาขอรับหนังสือรับรอง รับรองเอกสารทางทะเบียน งบการเงินและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น โดยการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีความปลอดภัยและมีความน่าเชื่อถือ และมีผลผูกพันตามกฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะสอดคล้องกับแนวโน้มของนโยบายการขับเคลื่อนรัฐบาลยุคดิจิทัล ในการพัฒนาการออกแบบเอกสารหลักฐานทางราชการผ่านระบบดิจิทัลที่มีมาตรฐาน และหน่วยงานทางภาครัฐนะครับสามารถขอรับบริการผ่านเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ เลือกในหัวข้อระบบบริการข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ทำตามกระบวนการต่างๆที่ทางเว็บไซต์ได้มีการแนะนำต่อไปนะครับ ทางด้านในส่วนของเอกสารที่ให้บริการผ่านระบบนะครับ มีการนำเอาลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ของนายทะเบียนมาใช้ในการลงลายมือชื่อรับรองเอกสาร ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยสูงนะครับคุณผู้ฟัง และมีความน่าเชื่อถือ และมีผลผูกพันตามกฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถตรวจสอบย้อนหลังเอกสารได้ สอง รูปแบบอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูปแบบที่หนึ่งนะครับ refer number ที่จะระบุทางด้านของท้ายเอกสารมากรอกในใบหน้าเว็บระบุงานหัวข้อและตรวจสอบเอกสารเพื่อให้ถูกต้องตามข้อมูลในไฟล์หรือไม่ ในส่วนที่สองนะครับ ตรวจสอบผ่าน คิว อาร์ Code ที่จะปรากฏในเอกสารทำให้อ่านด้วยโปรแกรม คิว อาร์ Reader เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อมูลในไฟล์นะครับ ว่าเอกสารตัวนี้มีจริงหรือไม่ ทั้งนี้นะครับ ทางด้านของ Digital Service เองที่ทางกรมเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมานะครับ คุณผู้ฟังก็เป็นอีกหนึ่งการส่งเสริมในมาตรฐาน แล้วก็การเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ ในช่วงของสถานการณ์โควิด และลดความเสี่ยงนะครับของบุคลากรในการให้บริการ และผู้ที่มารับบริการเช่นเดียวกัน และหน่วยงานทางภาครัฐนะครับ ก็ได้มีการร่วมดำเนินการตามภารกิจให้เป็นไปตามนโยบายในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล รวมทั้งนะครับระบบดังกล่าวเนี่ยก็ก่อให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงานของทางภาครัฐ และก็สามารถพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตอีกด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถสอบถามข้อมูลในการให้บริการผ่านระบบ Digital Service ได้ที่กองข้อมูลธุรกิจกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สามารถโทรได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เจ็ด สี่ สาม หก หก นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งระบบดีนะครับที่หลายๆบริษัทและก็หลายๆองค์กรในประเทศไทยเนี่ยเริ่มหันมาใช้ในระบบของอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้น เอกสารต่างๆก็สามารถเก็บไว้ได้ในคลาวด์ก็ได้ หรือว่าเก็บไว้ในระบบฐานข้อมูล Database ของตัวบริษัทเองก็ได้ ซึ่งตรงนี้เองนะครับจะสามารถพยายามลดขั้นตอนในการประสานงาน ลดขั้นตอนเรื่องเอกสาร แล้วก็สามารถทำให้ทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับ ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับ ที่ออกมาพูดถึงในส่วนของผู้ที่ชอบรับประทานเนื้อดิบ หรือว่าหมูดิบอาหารที่เป็นแบบเปิดเมนูพิสดารนะครับ ก็อาจจะมีเสี่ยงต่อการเป็นโรคทางเดินอาหารและน้ำ และโรคหูดับได้นะครับ คุณผู้ฟัง โดยจากกรณีที่มีการพูดถึงแล้วก็มีการแชร์ข่าวเกี่ยวกับโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนะครับ อาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลในการรับประทานเนื้อหมู ทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับ ก็เลยได้ออกมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของข้อมูลดังกล่าวเกี่ยวกับโรคนี้นะครับ ซึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ ไม่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้นะครับ คุณผู้ฟัง โรคนี้เนี่ยยังไม่มีวัคซีนป้องกันและก็ยังไม่มียารักษาในสุกร เชื้อไวรัสที่มีความทนทาน สามารถอยู่ในผลิตภัณฑ์จากสุกรได้นานโรคนี้เป็นโรคที่ติดต่อในสุกรและหมูป่าเท่านั้น ยังไม่มีรายงานนะครับว่าโรคชนิดนี้จะไปแพร่กระจายอยู่ในสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับ ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเนี่ยห้ามนำสุกรที่ป่วยตายหรือว่าสงสัยนะครับว่าติดเชื้อหรือไม่เนี่ยมาบริโภคหรือว่าปรุงอาหาร เนื่องจากขั้นตอนการชำแหละอาจจะทำให้เชื้อแพร่กระจายไปสู่สุกรตัวอื่นได้อีกเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนกรณีที่ต้องสัมผัสกับสุกรที่เลี้ยงไว้นะครับ หรือว่าต้องเกี่ยวข้องกับการทำลายสุกรที่ป่วยหรือว่าตายเนี่ยขอให้มีการป้องกันตนเอง แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยสวมถุงมือ สวมแว่นตา แล้วก็ใส่ชุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรับเชื้อ หรือว่าไม่ให้เกิดอันตรายต่อระบบผิวหนังและร่างกายนะครับ คุณผู้ฟัง หากพบอาการตายของสุกรนะครับ โดยมีอาการไอไข้สูง ขาสั่นนะครับ ไม่มีแรงผิวหนังแดง มีจุดเลือดออกมีรอยช้ำในผิวหนังบริเวณใบหูหรือว่าท้อง ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ได้โดยด่วนนะครับ ในส่วนของอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็สามารถแจ้งได้แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มาติดต่อ หรือว่าสอบถามในส่วนของการที่จะจัดการในส่วนของสุกรที่มีการป่วยหรือว่าติดเชื้อต่อไปนะครับ การบริโภคหรือว่าการรับประทานเนื้อดิบหรือว่าหมูดิบเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มันไม่ดีนะครับอาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรับเชื้อที่มันไม่ดีหรือว่ารับแบคทีเรียบางอย่างที่จะทำให้เราป่วยได้หรือว่าเกิดพยาธิได้เช่นเดียวกันซึ่งก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับที่ผมได้ดูข่าวมาเนี่ยมันก็มีผู้บริโภคกุ้งสดนะครับที่ชอบรับประทานกุ้งสดหรือว่ากุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยถ้าสมมุติทำไม่สะอาดจริงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดพยาธิในดวงตาได้ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เกิดการเสียดวงตาไปได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการรับประทานอาหารเราควรต้องปรุงให้สุกนะครับถูกสุขอนามัยแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เพื่อเป็นการป้องกันตนเองดีกว่านะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของนายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพูดถึงในส่วนของการเริ่มให้บริการยาเม็ดคุมกำเนิดนะครับหญิงไทยทุกสิทธิ์นะครับขอรับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับโดยปัจจุบันนะครับคุณผู้ฟังผู้หญิงไทยนะครับทุกคนอยู่ระหว่างในช่วง สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมรับบริการยาเม็ดคุมกำเนิดนะครับชนิดรับประทานได้ทุกที่ในคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ร้านขายยาโรงพยาบาลเอกชนคลินิกเวชกรรมและหน่วยบริการปฐมภูมิในเขตกรุงเทพมหานคร รวมกว่า สองพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับซึ่งการที่ได้รับบริการยาคุมกำเนิดนั้นนะครับจะไม่ยุ่งยากเลยนะครับคุณผู้ฟังโดยจะรับบริการได้สองวิธีซึ่งวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือกรณีที่มีโทรศัพท์มือถือก็เป็นแบบสมาร์ทโฟนสามารถขอรับยาคุมกำเนิดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้าเมนูเป๋าตังสุขภาพเลือกบริการสร้างเสริมสุขภาพเลือกหน่วยบริการที่ได้รับยาจองสิทธิ์และไปรับตามวันที่จองได้เลยในส่วนที่สองนะครับกรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนให้ใช้บัตรประชาชนนะครับเพื่อเป็นการขอรับยาคุมกำเนิดณหน่วยบริการที่ร่วมกับโครงการโดยผู้รับบริการนะครับจะได้รับยาคุมกำเนิดไม่เกินสามแผงต่อครั้งและคนละไม่เกินสิบสามแผงต่อปีนั่นเอง ทางด้านของท่านเลขาธิการเองนะครับพูดถึงเกี่ยวกับการบริการยาคุมกำเนิดนะครับเป็นสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งทางสปสช.เนี่ยได้เป็นการสนับสนุนงบประมาณเพื่อให้ค่าบริการยาคุมกำเนิดสำหรับประชาชนให้กับหน่วยบริการสาธารณสุขในภาครัฐอยู่แล้วนะครับโดยรวมอยู่ในงบประมาณที่เหมาจ่ายรายหัวเพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าถึงการบริการยาคุมกำเนิดสำหรับพี่น้องประชาชนในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้เนี่ยทางสปสช.นะครับก็ได้มีการดำเนินการแบบเชิงรุกขยายความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานบริการภาคเอกชนสถานที่ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถรับบริการยาคุมได้อย่างสะดวกและมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนะครับการให้บริการนะครับสามารถเลือกวิธีการจองสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่าผ่านบัตรประชาชนที่ผมได้แจ้งไปในส่วนของขั้นต้นด้วยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนะครับขณะนี้เนี่ยทางหน่วยงานทั่วประเทศนะครับที่ได้ร่วมกับทางภาครัฐหรือว่าทางสปสช.เนี่ยมีรวมกันกว่า สองพันห้าร้อย แห่งพร้อมให้บริการยาคุมกำเนิดนะครับกับหญิงไทยทุกสิทธิ์แล้ว เพื่อเป็นการแก้ไขการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ โดยเฉพาะนะครับในกลุ่มของวัยรุ่น ตรงนี้เองนะครับทางสปสชเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมระบบดังกล่าวในการดำเนินการ และมีการประชุมเพื่อเป็นการซักซ้อมความเข้าใจและขั้นตอนในการให้บริการกับหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งพร้อมใช้ในช่วงตั้งแต่ในต้นเดือนของกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับในส่วนของขั้นตอนในการรับบริการยาคุมกำเนิดนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเองก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเลือกสถานที่ให้บริการแล้วก็สามารถเลือกจองวันและเวลาได้เลยทีเดียว ในส่วนของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็สามารถใช้บัตรประชาชนเนี่ย walk in ไปในหน่วยรับบริการ แล้วก็สามารถขอรับได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การที่เราจะคุมกำเนิดหรือว่าการที่เรามีเพศสัมพันธ์นั้นนะครับก็ต้องเกิดการป้องกันเพื่อไม่ให้เราเนี่ยมีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ซึ่งการลดปัญหานะครับทีนมัมหรือว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยให้ความคำนึงถึงนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเกิดเหตุเหล่านั้นแล้วเนี่ยลำดับต่อไปคือเราก็ต้องมีการวางแผนว่าเราจะดูแลในส่วนของครรภ์อย่างไร ถ้าสมมติเด็กเกิดมาแล้วก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่อไปอีกเช่นเดียวกัน เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ เราควรป้องกัน แล้วก็ถ้าสมมติป้องกันแล้วก็ต้องมีการรับประทานยาคุมกำเนิดต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากจะติดตามผมย้อนหลังเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ